สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นครับทุกผู้ชมครับวันนี้คุยเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาทนะครับซึ่งรัฐบาลหรือว่าที่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ ยังไม่ได้บอกรายละเอียดออกมานอกจากที่ประกาศเอาไว้ในป้ายหาเสียงแล้วก็การปราศัยครั้งสุดท้าย ที่ราชมังคลากีฬาสถานว่าสามร้อยบาทเริ่มมกราคมปีหน้าคือปีห้าห้า วันนี้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคณะกรรมการบริหารเรียกประชุมนัดพิเศษเพื่อหารือเรื่องนี้โดยเฉพาะ และล่าสุดนะฮะมีมติให้ออกแถลงการ ไม่เห็นด้วยกับการขึ้นค่าจ้างสามร้อยบาทเป็นแถลงการของสภาอุตสาหกรรมนะฮะ ผมนั่งอยู่กับรองประธานสภาอุตสาหกรรมฝ่ายเศรษฐกิจคุณดรธนิตโสรัตน์ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับนี่สดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้เอง
ครับเมื่อกี้นี่เองครึ่งชั่วโมง
นะฮะ
ครับ
เป็นมติที่สภาอุตมีมติไม่เห็นด้วยกับว่าที่นโยบายรัฐบาลเลย
ก็คงเราไม่ได้บอกว่าไม่เห็นด้วยแต่เราแสดงจุดยืนวันนี้ก็เป็นการประชุมกรรมการบริหาร
อืม อืม ครับ
นะทั้งหมดแล้วก็ หลายๆภาคส่วนเพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำโพล
อืม ครับโพลผู้ประกอบการ
ใช่ใช่
อืม
ก็กลับมาสักห้าร้อยกว่า
อืม
ห้าร้อยกว่าโพลแต่ของเรานี่ถึงจะน้อยแต่ว่าเรายิงตรงผู้ประกอบการ
ก็คือเป็นผู้ประกอบการจริงๆ
ใช่ ในโพลเนี่ยบอกว่ากระทบเนี่ยประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ของที่ต่อมา
ของที่ตอบมาไม่ใช่หมายว่าที่ตอบมาเนี่ยก็จะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วกระทบมากกับปานกลางเนี่ย
อืม ฮะ
เก้าสิบถึงเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีบอกว่าไม่กระทบเนี่ยประมาณ
อืม
สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
แล้วที่แปลกคือเราไม่คิดว่ารายใหญ่นี่จะกระทบรายใหญ่นี่กระทบมากนะ
ฮะ
นะก็ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กระทบ
รายใหญ่ความจริงมันจะมีเรื่องของภาษีนะฮะนิติบุคคล
คือคืออย่างนี้วันนี้เราก็ได้คุยกันเรื่องนี้ว่าไอ้เรื่องภาษีเนี่ย
อืม
ต้องคุยแยกกันมันคนละเรื่องกัน
ฮะ
คือลดภาษีเนี่ยดีไหมมันก็ดีเพราะว่าภาษีของเราเนี่ยมันสูงกว่าเพื่อนบ้านเรา
อ่า
ใช่ไหมโดยโดยอาเซียนส่วนใหญ่แล้วก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ย
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
นิติบุคคล
นิติบุคคลแล้วก็ถ้าจะลดเนี่ยก็
อืม
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมปีหน้าแล้วต่อไป
ฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยแต่ว่ามันต้องแยกส่วนกันมันไม่ใช่มาใช้กับเรื่องค่าจ้างบอกว่า เนี่ยยื่นหมูยื่นแมวกันนะลดไปเพิ่มค่าจ้างเนี่ยลดภาษีให้เพราะว่า
อืม
ไอ้อุตสาหกรรมที่เขารับกระทบผลกระทบเนี่ย
ฮะ
นะค่าจ้างขึ้นทีนึกภาพแล้วกันนะอยู่ดีๆค่าแรงเนี่ย
อืม
เออขึ้นไปทีเดียว สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะทั้งหมดเลยเนี่ยอย่างถ้ามีคนงานสักห้าร้อยคนอย่างเงี้ย
ฮะ
นะอยู่ดีๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมา เดือนหนึ่งล้านกว่า
อืม
ใช่ไหมปีหนึ่งสิบสี่
ฮะ
สิบห้าล้าน
อืม
มันช็อกอ่ะคราวนี้อุตสาหกรรมพวก
ฮะ
เอส เอ็ม อี พวกนี้เขาค้าขายกำไรมันก็ไม่ได้มากนะ
อืม
ห้าล้านหกล้านสมมตินะปีต่อปีนะ
ฮะ อืม
อยู่ดีคุณมาจ่ายเพิ่มสิบสองล้าน
อืม
หรือสิบห้าล้านอย่างเงี้ย
ฮะ
มันไม่มีกำไรอยู่แล้วเมื่อไม่กำไรมันจะไปจ่ายภาษียังไงคุณมาเอาภาษีมาว่ามันคนละเรื่องไง
อืม
แต่รายใหญ่จะได้ประโยชน์
ฮะ
พวกรายอุตสาหกรรมที่เขาเทคโนโลยี
อ่า
คราวนี้ก็กลับมาว่า
คือรายใหญ่ที่ใช้แรงงานน้อยหรือจ่ายค่าจ้างแพงอยู่แล้วพวกแรงงานมีฝีมือ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
แล้วบริษัทมีกำไรดีๆอันนี้ได้ประโยชน์จากภาษี
ใช่เพราะว่าอุตสาหกรรมของเราเนี่ยสักสิบห้ากลุ่มอุตสาหกรรม
อืม
ที่อยู่ในแรงงานเข้มข้น
ครับ
แล้วส่งออก
อืม
ในส่งออกเนี่ยเราต้องต้องแข่งขันกับเพื่อนบ้านเราค่าแรงอย่างเวียดนามต่ำกว่าเราสองเท่าครึ่ง
ของปัจจุบันหรือของที่ขึ้นไปแล้ว
ของที่ขึ้นมาแล้วปัจจุบันก็สูงไปอยู่แล้ว
คือถ้าขึ้นไปเนี่ยเป็นสามร้อยเนี่ยเราจะสูงกว่าเวียดนามสองเท่าครึ่ง
ใช่ สองเท่าครึ่ง
อ่า
คราวนี้
เพราะฉะนั้นการแข่งขัน
ใช่ การแข่งขันก็ลำบากว่าต้นทุนแพงขึ้นคือ คือว่ามันไม่ขึ้นแค่โรงงานเราโรงเดียวนะ
อืม
สินค้าเนี่ยกว่าจะออกมาสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยสักชิ้นหนึ่งเช่นปลากระป๋องก็ได้
ครับ อืม
มันต้องผ่านอุตสาหกรรมทั้งสายเนี่ยอย่างน้อยสิบอุตสาหกรรม
ฮะ อ่า
นะตั้งแต่ปลากระป๋องกว่าจะเป็นกระป๋องเนี่ยมันต้องทำใช่
ที่เขาพูดถึง เอส เอ็ม อี เนี่ยแหละเหมือนสายพานการผลิตนี่แหละ
ใช่
อืม
ลงกล่องมันก็ต้องผ่านจากลงทำกระดาษกว่าจะเป็นกล่องนะฉลกฉลากรวมกันแล้ว
อืม ฮะ
ค่าแรงแต่ละอุตสาหกรรมมันก็ใส่เข้าไปกว่าจะถึงเราเนี่ย
อืม
มันเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าแรง
ฮะอ่า
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าแรงโดยเฉลี่ย
อ่า
นั้นต้นทุนเนี่ยมันก็อยู่ในส่งออก
ครับ
นะเงินก็เฟ้อ
อืม
นะพวกโลจิสติกก็ขึ้นหมด
คือหมายถึงว่าโดยรวมของอุตสาหกรรมเนี่ยมีต้นทุนที่เป็นค่าจ้างอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่แต่อย่างนี้คือมันจะสูงขึ้นค่าแรงเนี่ย
นะฮะ อืม
ด้วยเฉลี่ยจากต้นทุนค่าจ้างเนี่ย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ฮะ
นี่เรียกว่าค่าแรงจริงๆอยู่ในอุตสาหกรรมก็สัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่อุตสาหกรรม
จะเพิ่มเป็นยี่สิบแปด
ใช่
ซึ่งจะรับไม่ไหว
อ๋ออันนี้หนักสิ
อ่า
มันหนัก
เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับมามติหรือแถลงการของสภาอุตสาหกรรมเอาวันนี้ทีละข้อก่อน
ก็มีทั้งหมดสี่ข้อ
อ่า
นะข้อที่หนึ่งก็บอกว่าสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเราแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับค่าจ้างสามร้อยบาท
อืม อืม
นะต่อวันทั่วประเทศ
ฮะ
นะเพราะว่าจะกระทบเศรษฐกิจหมดทั้งส่งออกการลงทุนต่างๆอันนี้ข้อที่หนึ่ง
อืม อืม ฮะ
ข้อที่สองเนี่ยเราบอกว่าค่าจ้างเนี่ยควรจะเป็นไปตามกลไกของตลาด โดยมีคณะกรรมการค่าจ้าง
ไตรภาคี
นะไตรภาคีเนี่ยเป็นผู้พิจารณาตามกฎหมายก็ประกอบด้วยภาครัฐเอกชน
อืม อืม
ลูกจ้าง
ฮะ
นะฝ่ายละห้า
อืม
พิจารณาไปตามกฎหมายใช่ไหมแล้วการเมืองเนี่ยจะต้องไม่เข้ามาก้าวก่ายหรือมากดดันคณะกรรมการค่าจ้างนี่เราแสดงจุดยืนชัดว่าการเมืองอย่ามาเข้าก้าวก่าย
อืม อืม อ่าแต่แต่สอทสภาอุตก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเพื่อไทยเขาประกาศเอาไว้ ถ้าเขาไม่ทำ เขาก็มีปัญหาเหมือนกัน
เราเลยมีข้อหนึ่ง
คือ
เรามีข้อข้อที่สามบอกว่าถ้าภาคการเมืองเนี่ยประสงค์ที่จะจ่ายค่าแรงอัตราสามร้อยบาทเนี่ย
อืม
ไอ้ส่วนต่างจากที่ไตรภาคีเขากำหนดเนี่ยก็การเมืองไปรับปากเขาก็เป็นคนจ่ายเอง
เอา ยังไงฮะ
เราชัดเจนเราพูดว่าหากภาครัฐเนี่ยประสงค์ที่จะจ่ายค่าจ้าง
อืม
นะตาสามร้อยบาทเนี่ยภาครัฐบาลก็ต้องเป็นผู้พิจารณาในส่วนต่างของค่าจ้างเอง
คือให้รัฐบาลหาเงินมาจ่ายเอง
เออแล้วแต่รัฐบาลเช่นอย่างประกันสังคมรัฐบาลก็จ่ายครึ่งหนึ่ง
อ่าเอางบประมาณมาจ่ายเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหม อันนี้เราไม่ได้คือหนึ่งเนี่ย เราไม่เป็นคนรับปากกับประชาชน
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
รัฐบาลเป็นคนรับปากกับประชาชนแต่มาให้เราจ่าย
อืม ฮะ
เราไม่สามารถจ่ายได้จ่ายแล้วมันเจ๊ง
เออ
ใช่ไหม
ฮะ
เมื่อจ่ายแล้วมันเจ๊งเนี่ยเมื่อรัฐบาลรับปากรัฐบาลก็ต้องจ่าย
อืม อืม
แล้วคราวนี้เราพูดแล้วถ้ากรณีเกิดรัฐบาลชุดนี้ เขาไม่อยู่แล้วสมมุติ
อืม
อ่ารัฐบาลหน้าหาเสียงใหม่เอารู้นี่
อืม
ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทได้รับการเลือกตั้งงวดหน้าห้าร้อยบาทเราต้องเราต้องรับผิดชอบอีกหรือเปล่าล่ะ
อืม เออ เกิดรัฐบาลชุดหน้าหาไว้ห้าร้อย
เออ
เข้ามาได้อีก
ถ้าชุดนี้เรายอม
ฮะ
ใช่ไหม แล้วชุดหน้าเขาเป็นห้าร้อยเราต้องยอมไหม
เพราะฉะนั้นจะไม่ยอม
จุดยืนเราชัดเจน
อืมไม่ยอมเพราะว่าไม่ไหว
มันจ่ายไม่ได้
อ่ะคราวนี้ผมลองมองอีกข้างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผลกระทบเรามาว่ากัน เขายังไม่บอกอะไรชัดเจนนอกจากคุณทักษิณซึ่งให้สัมภาษณ์เอาไว้คร่าวๆว่าสามร้อยบาทเฉพาะกรุงเทพ จังหวัดอื่นลดหลั่นกันลงไป อันนี้ฟังจากคุณทักษิณนะฮะ คือสามร้อยบาทเฉพาะกรุงเทพจังหวัดอื่นลดหลั่นกันลงไป เป็นไปได้ไหม
คือถ้าฟังจากบอร์ดเมื่อวานนี้ที่เขาคุยกันนะนะบอร์ดค่าจ้างเนี่ย
อืม
เขาก็พูดถึงกทมกับภูเก็ต
อืม ฮะ
นะที่จะนำร่องก่อนสามร้อยบาท
คือตอนนี้ภูเก็ตแพงที่สุดกทมรองลงมากับปริมณฑล
อ่าก็ใกล้กันนะ
อืม
นะครับแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยจะให้ขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
นะทยอยขึ้น
ฮะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากฐาน
ฐานที่เป็นอยู่
ปัจจุบัน อ่าจนกระทั่งครบสามร้อยบาท
อืม
คราวนี้บอกกระทบไหมถ้าปริมณฑลค่าแรงระดับนี้เนี่ยมันจะดึงแรงงานจากต่างจังหวัดเนี่ย
เข้ามา
เข้ามาทำงานในนี้เพราะมันต่างกันเยอะนะ
อืม ฮะ
ต่างกันเยอะ
ฮะ
นะครับ
ตอนนี้เนี่ยจังหวัดบางจังหวัดร้อยกว่าเองนะฮะร้อยห้าสิบกว่าถ้าผมจำไม่ผิดแถวพะเยาแถวนั้นเนี่ยนะ
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่มีมีฮะร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเนี่ย
อ่า
มีคราวนี้มันอย่างนี้ฮะ คือเดิมไอ้ฐานของเราเนี่ยอันเนี้ยคือว่าเราต้องการกระจาย
อืม
นะกระจายรายได้
คือกระจายงานออกไป
ใช่และประชาชนเนี่ยอยู่ในท้องที่ก็ไม่ต้องมาทำงานในกรุงเทพนะมีความเป็นอยู่ที่ดี
อืม ฮะ
โรงงานอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยต้นทุนค่าโสหุ้ยเงินเฟ้ออะไรก็ต่ำกว่า
อืมอืม
แต่ว่าค่าโลจิสติกจะสูง
อืม
ถูกต้องไหมมันก็จะแลกกับค่าต้นทุนขนส่ง
ฮะ อ่า
นะเช่นโรงงานอยู่อุบลอย่างเงี้ยก็ต้องขนไปห้าหกร้อยกิโล
อ่า อืม
ขนกลับมาอีกห้าหกร้อยกิโลกว่าจะส่งแหลมฉบัง
ครับ อ่า
อันนี้ผู้ประกอบการเขาก็ต้องบวกลบคูณหาร
เพราะฉะนั้นโมเดลทยอยอ่าเฉพาะกรุงเทพปรับขึ้นเลยทันทีที่เหลือทยอยปรับเนี่ยมันก็จะกระทบกับแนวทางเรื่องการกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค
ถูกต้อง คือรัฐบาลบอกว่ากระจายรายได้อันนี้ขัดเลยอันนี้ไม่ใช่กระจายรายได้กระจุก
อืม คนจะแห่เข้ามา
รวยกระจุกจนกระจายเหมือนในอดีต
อ่ะ ผมมองอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน ทที่ถามก็เพื่อจะแลกเปลี่ยนกัน
ครับ
ฟังดูเนี่ย เหมือนกับว่ารัฐบาลจะพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจหมายถึงรัฐบาลใหม่เนี่ยนะฮะกระตุ้นเศรษฐกิจกันขนาดใหญ่ รถคันแรกคืนภาษีหนึ่งแสน บ้านหลังแรกผ่อนชำระศูนย์เปอร์เซ็นต์ห้าปี นะฮะเดี๋ยวจะมีอะไรต่อมีอะไรเหมือนกับจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดความคึกคักค่าแรงพอลงไปถึงชาวบ้าน เงินเดือน หมื่นห้าพัน พอลงไปถึงชาวบ้าน คนจะมีกำลังซื้ออันนี้ผมลองมองจากมุมเขานะฮะ คนอยู่ดีเงินเพิ่มเป็นร้อย ค่าจ้างเพิ่มขึ้นจ่ายเงินใหญ่เลยซื้อของใหญ่เลย มันจะกระตุ้นให้ของขายดีขึ้น เศรษฐกิจหมุนมากขึ้น ทำได้ไหม
คือในทางทฤษฎีมันก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่า
คือไปเล่นอีกทางหนึ่งคือกระตุ้นเศรษฐกิจ
คือคือไปกระตุ้นคือเราพยายามกระตุ้นการบริโภคภายใน
อ่า
เศรษฐศาสตร์เรียกตัว ซี
อ่า
ให้สูงขึ้นผมก็พยากรณ์ว่าปีหน้าถ้าใช้ระบบเนี้ย
ฮะ
จี ดี พี สูงขึ้นแน่นอนอาจจะเห็น
อืม
จี ดี พี ทะลุ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
ไปถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์
กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างมากอืม
แต่ว่าถูกต้องแต่ว่า จี ดี พี มันไม่ได้บอกขีดความสามารถในการแข่งขันไงมันบอกเศรษฐกิจโตโตขึ้นจากการปั่นหมุน
อืม
คราวนี้ คุณสรยุทธ์พูดแต่ว่ารายได้เพิ่มจ่ายเพิ่มมากขึ้นแต่
อ่าสมมติอะมองทฤษฎีนั้นเออ
แต่แต่อย่าลืมว่าจ่ายมากขึ้นเนี่ยนะรายได้มากขึ้นแต่รายจ่ายมันสูงตามขึ้น
ของแพงขึ้น
ในต่างประเทศน้ำขวดกระป๋องหนึ่งมันต่างกับบ้านเราสามเท่านะ
อืม
เจ็ดสิบแปดสิบบาท
อืม
ข้าวแกงบ้านเรายังหาได้สี่สิบบาท
อืม
นะในต่างประเทศอ่ะมันสองร้อยบาทเท่านี้
อืม
ใช่ไหมมันต้องพูดรายจ่ายก็เพิ่มขึ้นทวีคูณ
อืม
นะครับคราวนี้ที่สุดแล้วเนี่ยเรียกเงินเฟ้อเงินเฟ้อมันจะขึ้นสูงมากเป็นต้นทุน
อันนี้ฟังดูเหมือนทฤษฎีสองสูงอะถ้าผมที่ผมอธิบายมาเนี่ยนะฮะเหมือนกับว่าก็เดี๋ยวเมื่อ
ใช่
สภาพการมันเป็นอย่างนี้ก็ขึ้นเงินเดือนขึ้นค่าจ้าง มันจะได้รับมือไหวแต่ทางนี้บอกผลกระทบมันรุนแรงเหรอ
มันอย่างนี้ไง คือไอ้ที่สองสูงเนี่ยเขามันจริงๆต้องพูดอีกสูงหนึ่งด้วยไงแกบอกว่าเออสูงอะไรรายได้สูง
รายจ่ายก็สูง
อ่ารายเงินเดือนสูงใช่ไหมรายรับสูงเงินเดือนสูงอ่าราคาขายก็สูงตามไปด้วยอันนี้ถูกต้องแต่ต้องพูดตามเงินเฟ้อมันก็สูงตาม
ฮะ อืม ฮะ อืม อ่า
คราวนี้ เราไม่ได้คราวนี้เศรษฐกิจของเราวันนี้มันเศรษฐกิจเปิด
คือไม่ได้อยู่เฉพาะตัวเรา
ใช่ เราเองเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เราส่งออก
อืม
คราวนี้ส่งออกเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยผู้แข่งเราเนี่ยเขายังใช้สองต่ำ
อืม
นะราคาต่ำ
อืม
นะค่าใช้จ่ายต่ำ
อืม
เราจะต้องไปแข่งขันเขากาเมนต์เสื้อผ้า นะ อิเล็กทรอนิกส์ทำอะไร
อ่า
แผงวงจรไฟฟ้าชิ้นส่วนเยอะแยะหมดเนี่ยอุ้มคนงานไว้
ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ห้าจุดห้า ล้านคนนะอุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงานเข้มข้นพวกนี้เนี่ย
อืม อืมอืมอืม
คือผมไม่เถียงว่าแนวคิดเนี่ยอันนี้ถูกต้องแต่มันเร็วเกินไปไง
คือมันมีทฤษฎีแนวคิดนี้ถูกไหมฮะ
มันมีถูกต้องแต่ว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปไงคือเราไปตัดช็อตคราวนี้ประเทศเรามัน
คือช็อก
มันช็อกแล้วประเทศเรามันใหญ่ไง
อืม
แล้วเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันพึ่งอยู่กับเกษตรไอ้โทษทีส่งออกเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ส่งออก อืม
แล้วก็ส่งออกไม่ได้แล้วโรงงานทำยังไงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมนี่กระทบละ
ฮะ
สองเนี่ยเศรษฐกิจของเราวันนี้เนี่ยมันไม่ก็ส่งออกอย่างเดียวนะ
อืม
ขายในประเทศอย่าลืมนะเรามีอาเซียน เอ อี ซีสารพัด
อืม อืม
อาเซียนบวกสามบวกจีน
ครับ
ของในนี้แพงขึ้นเพราะว่าต้นทุนทุกอย่างแพงขึ้นแต่ของนอกเขาไม่เกี่ยวนี่
ฮะ
เขาก็มาขายตีตลาดภาษีศูนย์
ก็จะเข้ามา
วันนี้เนี่ย
ฆ่าสินค้าไทยเอง
อ่า คุณก็จะเห็นว่าในตลาดเนี่ยของเกาหลีของอะไรของจีนเนี่ยเต็มตลาดอยู่แล้วนะนี่ขนาดเรายังแข่งขันได้
จีน อืม อืม
ต่อไปเนี่ยสินค้าอย่างเงี้ย เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มของใช้ของกินยังไม่มีเวียดนามเข้ามาต่อไปเวียดนามเวลานี้ของเขาพัฒนาคุณภาพไล่เรานะ
อืม
อ่าผมเคยไปเขาเนี่ยเสื้อผ้าเขาก็ใช้ได้
เพราะฉะนั้นคุณดรเทศบอกว่าไม่ได้กระทบเฉพาะส่งออกนะไอ้นี่คือไอ้พวกนำเข้าจะโดนด้วยเหมือนกัน
ในประเทศ ใช่
คือจะนำเข้ามาตีตลาดในประเทศเอง
ถูกต้อง แล้วเราไม่ได้ถามถึงว่าไอ้คนที่เขาไม่ได้กินเงินเดือนนะอีกยี่สิบสี่ล้านคนเกษตรกร
อืม ฮะ
รับจ้างในเกษตรกรคนชราถึงจะได้เบี้ยเลี้ยงกันแล้วแต่เนี่ยใช่ไหมคนที่ไม่ได้กินเงินเดือนประจำแล้วเขาอยู่ยังไงเขาก็ต้องมาเรียกร้องเกษตรกรก็ต้องเรียกร้อง
อ่า อืม
ทุกอย่างก็จะต้องแพงขึ้น
หรือว่าที่รัฐบาลเขาประกาศว่า จำนำข้าวหมื่นห้า
ก็ก็นี่ไง
สองหมื่นนะก็ฟังดูเหมือนว่าจะดึงภาพรวมทั้งระบบให้มันเป็นเหมือนจะไปสู่ทฤษฎีสองสูงเนี่ย
ใช่คือผมไม่ได้เถียงว่าทฤษฎีนี้ไม่ไม่ถูกต้อง
อืม
นะที่สุดประเทศไทยมันก็ต้องไปอย่างนั้นเราจะมาอยู่แข่งขันในแรงงานต่ำๆไม่ได้
อ่า
แต่วันนี้เนี่ย
เร็วไป
มันเร็วไป รัฐบาลต้องทำเป็นเป็นขั้นตอนไปหนึ่งพัฒนาอุตสาหกรรม เอส เอ็ม อี อะไรไงเรียก productivity ไอ้ผลิตผลต่อหน่วยต่อคนมันจะทำยังไงเราต้องยอมรับว่าแรงงานของเราที่ออกมาเนี่ย เออมันเป็นแรงงานขั้นต่ำยังไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์เรายังมีแรงงานอย่างเงี้ยไร้ทักษะอีกมากในระบบของเรา
ก็คือต้องดึงแรงงานเราให้ยกระดับขึ้นมาก่อน
พัฒนาเขายังไง ใช่
แล้วไอ้แรงงานราคาถูกค่อยมาว่ากันอีกทีนึง
สองไออุตสาหกรรมที่มันแข่งขันไม่ได้
อ่า
ส่งเสริมให้ไปลงทุนในเพื่อนบ้านเรา
ไปลงทุนในต่างประเทศ
ใช่ซึ่งวันนี้มันมีไม่เกิน สองสามร้อย โรงนั่นเองนะโรงงานใหญ่ๆนั่นเอง
อืม ฮะ
และอีกตั้งขบวนใหญ่ๆเนี่ยเป็นแสนๆโรงงานยังไม่ได้ไป
อืม ฮะ
ใช่ไหมอ่าเราต้องต้องไม่ได้พัฒนาเลย
อืมผมยกยกผลกระทบนะฮะที่ดรธนิตบอกหนึ่งส่งออกกระทบแน่
ครับ
แล้วสายพานการผลิตของบริษัทส่งออกเนี่ยธุรกิจผลิตของสักชิ้นหนึ่งเนี่ย
สอง
มันมีเส้นทางของมันเป็นสิบ
ใช่
สิบ สิบโรงงาน
ที่มาเกี่ยวข้องกว่าจะเป็นสินค้าอันหนึ่ง
ต้นทุนขึ้นทุกสเต็ป
ทุกบวกหมด
อ่าแล้วจะมากระทบ
บวกค่าเงินเฟ้อใส่เข้าไปอีกนะไม่ใช่ค่าแรงอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นขีดความสามารถในการแข่งขันเรามีปัญหา
ต้นทุนเราสูงขึ้น
ของเราแพงขึ้น
ใช่
แข่งกับเขาไม่ได้เอามองมุมนี้นะฮะ
ใช่ ใช่
สองในประเทศเองก็จะโดนโจมตีจากสินค้าราคาถูกเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าจะบริโภคในประเทศ
เข้ามา ใช่
สินค้าไทยอาจจะไม่ได้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยผมฟังงี้ถูกไหมฮะ
ใช่ ถูกต้อง
สามแรงงานต่างด้าว
จะถลายทะลักเข้ามา
อืม
อย่าลืมว่าค่าจ้างแบบนี้แรงงานต่างด้าวเนี่ยที่ถูกต้องตามกฎหมายสักเจ็ดแปดแสนคนนะที่ขึ้นทะเบียนไว้แล้วก็มีแรงงานที่เขาเรียกว่าพิสูจน์สัญชาติแล้วเนี่ยอีกสักแปดแสนคนในระบบเนี่ยอันนี้เราต้องจ่าย
อ่า อืม ฮะ คือที่เข้ามาถูกกฎหมายต้องได้ค่าจ้างขั้นต่ำเท่ากัน
ต้องจ่ายตามกฎหมายแรงงานเรากฎหมาย ไอ แอล โอ
อ่าองค์กรแรงงานระหว่างประเทศ
เราว่า International Law
และที่พิสูจน์สัญชาตินี่แปลว่าที่จดทะเบียนขึ้นทะเบียนอย่างนั้นใช่ไหม
กำลังจะขึ้นพิสูจน์แล้วว่าเป็นชาติไหนมาจากไหนแหล่งไหนมันจะขึ้น
อันนี้ก็ต้องถ้าถึงพิสูจน์ได้นี่ก็ต้องจ่ายเหมือนกัน
ต้องขณะนี้เนี่ยก็ยังก้ำกึ่งแต่ว่าวันนี้ประชุมเขาอาจจะต้องจ่ายกลุ่มนี้ด้วย
ตอนนี้ภาคอุตสาหกรรมกำลังช็อกใช่ไหมฮะ
ช็อกมาก ช็อกมาก
ไม่ได้คาดคิดหรอว่าเขาจะชนะการเลือกตั้ง
จริงๆเราพูดเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะจริงๆพูดกันมานานว่าของประชาธิปัตย์เป็นอย่างนี้ของเพื่อไทยเป็นอย่างนี้
เออ
ก็บอกข้อดีข้อเสียมานาน
ฮะ
นะครับ เรายังพูดถึงเรื่องการลงทุนเลยนะ
ฮะ
นะไอ้พวก เอฟ ดี ไอ ของเราเนี่ยหยุดชะงักนะนี่ เจซี
อืม
ซี ญี่ปุ่นก็บอกเอ๊ะเขาต้องทบทวนแล้วนะ
คือฐานการลงทุนในเมืองไทย
ใช่
บริษัทต่างชาติที่จะเข้ามาใช้ไทยเป็นฐานการลงทุนอาจจะทบทวนเพราะค่าจ้างสูงขึ้น
ก็ต้อง ใช่ใช่ใช่
อืม
ใช่
อันนี้คือข้อกระทบอีกข้อหนึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไหวใช่ไหมฮะ
คือเราบอกว่า อันนี้เราไปไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้จริงๆเลยใช่ไหมฮะ
นะครับ ไม่จริงๆแล้วเรา
ภาษีนี่ชดเชยไม่ได้อย่างที่ว่ายกเว้นบริษัทใหญ่ๆเอาไม่เอาไหมภาษี
มันคนละเรื่องกัน มันคนละเรื่องกัน ได้ก็มันก็คืออย่างนี้ไอ้ภาษีเนี่ย
ได้ก็ดี
มันไม่ได้ก็ดีถ้าเราจะให้ประเทศเราเนี่ยเป็นศูนย์การผลิตนะ
คือจะแข่งขันนั่นแหละ
มันก็ต้องลด โดยข้อที่จริงเนี่ยบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก็
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ฮะ
และก็พวก บี โอ ไอ เนี่ยนะเอามาหารเฉลี่ยกันที่ได้การยกเว้นภาษีเนี่ยเอามา average กันเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยมันก็
อืม
สิบแปด สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ดังนั้นที่เขาจะลด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วภาษีทั้งระบบเนี่ยมันเสียประมาณนี้อยู่แล้วปัจจุบันผมเคยคุยกับกระทรวง
คือภาษีก็เป็นต้นทุนประเภทหนึ่งของการแข่งขัน
ใช่ ต่อเมื่อมีกำไร
นะแต่ เอช บี ส่วนใหญ่อย่างที่ว่าจึงกำไรน้อยแล้วจะไม่ได้ประโยชน์จากตัวนี้เพราะว่าภาษีนิติบุคคลก็เป็นขั้นบันไดเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่
ถ้าคนรู้รายละเอียดเนี่ย เพราะฉะนั้นบทสรุปก็คือ ทำก็ได้แต่รัฐบาลหาเงินมาจ่าย
ถูกต้อง
แล้วถ้าไม่จ่าย
ก็ คือเราเป็นภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจเนี่ยเราก็แสดงให้เห็นว่าทำแบบนี้เนี่ยมันกระทบเศรษฐกิจยังไงระยะสั้นๆเนี่ยคนที่ได้ก็เฮกัน
ภาคเอกชน อืม
นะแต่เราชี้ให้เห็นเศรษฐกิจประเทศที่เขาทำมาก่อนเราแบบนี้เช่นอาร์เจนตินาฟิลิปปินส์แอฟริกาใต้
อืม อืม
นะก็รู้แต่มันไม่ได้ประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะว่ามันเฮ จี ดี พี สูง แต่ว่ามันตามมาด้วยหนี้ด้วยความเป็นกลวง
อืม
นะเศรษฐกิจเรามันเอาของต่างประเทศมาขายระยะหนึ่งมันก็อยู่ไม่ได้คนก็ตกงานเหมือนกัน
อ่า ถ้าผู้ใช้แรงงานสมมติมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งถูกไหมฮะชาวบ้านก็จะบอกโอ้ภาคอุตสาหกรรมนายทุนเห็นแก่ตัวคุณธนิตจะตอบว่า
คือมันไม่ใช่เรื่องการเห็นแก่ตัวคือที่ผ่านมาอดีตเนี่ยไตรภาคีเขาทำงานคือ
กลไกสามฝ่าย
อ่า นายจ้างลูกจ้างแล้วก็อยู่กันได้คุยกันได้แล้วเห็นว่าในช่วง ยี่สิบ ปีเนี่ยประเทศไทยมีปัญหาแรงงานน้อยนะสังเกตดูปัญหาเรื่อง
อืม
การสไตร์เราน้อยมากนะเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆในภูมิภาค
ใช่ฮะ อืม
คือเขาอยู่กันได้ ดีอยู่แล้ว
คือไม่ค่อยมีประเด็นสไตล์เรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องค่าจ้างเท่าไหร่
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านเราบอกวันนี้เราขาดแรงงาน
อืม
เราเราคนว่างงานเนี่ยแค่จุดเจ็ดถึงจุดแปดเปอร์เซ็นต์คือต่ำที่สุดเกิดในโลกแล้ว
อืม อืม
ไอ้ที่จุดหรือจุดแค่นี้หมายก็สามแสนกว่าคนเนี่ยเขาไม่คิดจะทำงานอยู่แล้ว
อืม
นะจบมาเป็นแม่โบ้งแม่บ้านอะไรก
อืมอืม็อืม
ว่ากันไป
ฮะ
คือกลไกตลาดเนี่ยมาทำงานอยู่แล้วว่าคนงานไม่มีคุณต้อง
จ่ายเพิ่ม
จ่ายเพิ่มแต่คราวนี้เราก็พูดถึงไอ้แรงงานขั้นต่ำไง
อืม
ที่ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย พอคุณมาทำแบบนี้เนี่ยมันต้องจ่ายแล้วมันขึ้นทั้งแผงไงเช่นผมคุณชุดเป็นหัวหน้าผมเนี่ย
อืม
ปัจจุบันเป็น supervisor เงินเดือนสัก เจ็ดพัน มาปรับผมเนี่ยวันนี้ผมเวลาสองร้อยกว่าบาท
อืม
หกพัน บาทต่อเดือนปรับทีเดียวเท่ากับ
อืม
supervisor คุณสรยุทธ์ก็ต้องปรับ
supervisor ก็ต้องปรับขึ้น
ต้องปรับพอไปปรับ
เขาเรียกว่ายกทั้งระบบขึ้น
ไปจับโฟร์แมนไปจับผู้จัดการไปจับกระทั่งเถ้าแก่เอง
อืมอืม
นะมันไปทั้งแผงไง
อ่า เพราะฉะนั้นมาถึงบทสรุปก็คือไม่เห็นด้วยนะที่จะทำสามร้อยบาททั่วประเทศอยากให้รัฐบาลยึดกลไกไตรภาคี
ใช่แต่ภาคี
ซึ่งมีสามฝ่าย
แล้วอย่าไปแทรกแซง
แล้วไม่แทรกแซงและสุดท้ายถ้ารัฐบาลจะขึ้นทั่วประเทศให้หาเงินมาจ่าย
จริงๆเรามีข้อสุดท้ายข้อนะ
คือ
คือสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็พร้อมที่จะหารือร่วมมือกับรัฐบาล
อืม
หาทางออกในเรื่องนี้ร่วมกัน
ยังไม่เชิญไปคุยเหรอฮะ
ก็ยังไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะ
เอาเขาเห็นเขารวมตัวกันอยู่
<laughs> ยังไม่รู้จะคุยกับใคร
อ่า
รัฐมนตรีแรงงานก็ยังไม่เห็นเราเห็นว่าที่ก็รอให้เขาตั้ง
ฮะ อ่า
รัฐบาลเรียบร้อย
มันก็เลยโยงมาเรื่องเช็คที่ว่านี้ใช่ไหมฮะที่บอกว่าจ่ายเช็คช่วยผู้ประกอบการอันนี้หรือเปล่าไอ้ที่บอกว่าชดเชยหรือว่าหาทางมาจ่าย
คืออันนั้นก็เป็นแนวคิดหนึ่งของคนบางคนว่าเป็นคูปองได้ไหมมาชดเชยเพราะเราเคยมีคูปองแต่ก่อนเนี่ยคูปองช่วยชาติจำไม่ได้เนี่ย
อืม ฮะ
ตอนแรงงานเนี่ยแรงงานตอนนั้นตกตกงานรัฐบาลก็มาจ่ายคูปอง
ฮะ อืมอืม
แทนแทนไม่ให้นายจ้างปลดออกนะแล้วอันนั้นก็เป็นแนวคิดหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่าไม่ได้พูดกันในวันนี้นะเราสรุปอย่างนี้ว่าเปิดกว้างว่าถ้ายังไงเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
อ่า อ่า
เพราะเราไม่เป็นคนสัญญากับรัฐประชาชน
คือฟังอย่างนี้คือภาคอุตสาหกรรมภาคเอกชนจะเอาตามไตรภาคี
เรายึดถือไตรภาคี
ถ้าไตรภาคีรอบต่อไปขึ้นเท่าไหร่ก็ตามนั้น
ต้องต้องลองรับฟังวันนี้ก็สรุปว่าเราต้องรับฟังไตรภาคี
แต่ถ้าจะเอามากกว่านั้นเป็นสามร้อยรัฐบาลหาเงินมาจ่าย
ใช่ใช่ใช่
ไม่อย่างนั้นอยู่ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เราบอกเราอยู่ไม่ได้
อืมยังไงก็ต้องเจ๊งยังไงก็ต้องตายเหรอ
แล้วขอ ก็จากผลสำรวจของเราออกมาแบบนี้วันนี้เราพูดกันแรงมากนะเออ บางส่วนภาคเอ้ยเราควรจะคอมโพมไมซ์นะอย่าไปพูดอะไรที่ออกข้อที่มันแรงนัก
อ่าในกรรมการ
อ่าในกรรมการแต่ว่า
อย่าไปอย่าไปประประสานงานเลย
แต่ที่สุดแล้วเนี่ยเราเราเราเห็นว่าอันนี้เป็นจุดยืนที่การเมืองมาแทรกแซง อันนี้ส่วนตัวผมนะ
อ่า
เออผมอยู่ในธุรกิจเนี่ย มาสามสิบกว่าปีเห็นการปฏิวัติรัฐประหารเห็นอะไรมากมายไม่เคยเห็นการเมืองมากระทบเศรษฐกิจรุนแรงขนาดนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามดูวันนี้อีกสักครู่หนึ่งก็จะเห็นแถลงการของสภาอุตสาหกรรมนะฮะวันนี้ขอบคุณนะคุณธนิตฮะ
ครับสวัสดีครับ
และเราติดตามดูกันต่อไปครับสวัสดีครับ